ห่างไปแล้วครับมี9แต้มครับชนะรวดครับ ส่วนทางสระแก้วครับยังไม่มีแต้มครับวันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าจะมีแต้มกลับบ้านหรือเปล่าครับ ลูกนี้โอ้ยปั่นเข้ามาดีครับที่สนามเอาบอลลงได้ไหมล็อกเข้าขวาตัดซ้ายแล้วครับจังหวะนี้ครับ ล็อกแก้วตก รอไปแล้วครับแต่ว่ายังต้องการแต้มครับยังมีสปิริตอยู่ครับเล่นเต็มที่ครับวันนี้ครับ ส่วนทาง surin TTS ครับต้องการที่1ไปเลยครับชนะทุกทีมไปเลยครับ ลูกนี้วางเท้ายิงโอ้โหครับเต็มข้อเข้าสายลูกนี้จะง้างได้ไหมเบานิดนึงเอาจังหวะนี้ ตัวค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันครับสระแก้วลูกนี้จะแลบช่วยกันได้ไหมแต่ยังเอ้าจับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลูกนี้พักอกไปหนึ่งจังหวะครับ TTS แย่งมาได้ครับตัดมากลางสนามเป็นทางสระแก้วช่วยกันได้ไหมล็อกเข้าขวาก็ต้องกุกกิกเป็นไปหมดงานเท้ายิงเรียบร้อยครับทำได้ครับ ครับจังหวะล็อก กรรมการวางให้ถูกจุดครับ ลูกนี้ตำแหน่งบอลมันได้ด้วยแม่ครับปัดได้ครับลูกเตะมุมเล่นกันสั้นแล้วครับถ่ายบอลกลับหลังทางด้านซ้ายล็อกเข้าขวางางเท้ายิงก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับทางสระแก้วดักบอลได้พยายามโต้กลับเร็วเหมือนกันครับแต่ยังมีตัวสุดท้ายรองอยู่เล่นนานไม่ได้จังหวะนี้ออก ฝั่งซ้ายจะเล่นสั้นกันเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ตัวความสูงใกล้เคียงกันครับ นี่สุรินทร์ TTS ดักได้ครับดึงหลอกหนึ่งจังหวะมีเพื่อนจ่ายไหมลูกนี้ตัวบีบสระแก้วก็เยอะครับข้ามฝั่งขวาหมายเลข9ยังดึงหลอกก่อนมีเพื่อนเติมไหมไม่มีใครครับ ดักได้แต่ว่าบอลก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่ฝั่งซ้ายสุรินทร์ TTS เอ้าไปได้แล้วล็อกเข้าขวาอีกหรือเปล่างาเท้าลูกเรียกไป ครับนิดเดียวครับ เล่นสั้นกันไปแล้วครับหมายเลข5มองหาตัวจ่ายกลางสนามมีไหมโดนบีบไปแล้วครับ จ่ายก็โดนทางสระแก้วช่วยกันได้ครับบีบไปได้เอาแต่แย่งมาได้ล็อกเข้าขวาจะยิงได้ก็ไม่มีเหลี่ยมหมายเลข9ง้างขวาได้ไหมหักเต็มข้อโดนตัวสุดท้ายตัวใหญ่อยู่มองกลางอากาศประตูเซฟได้ครับโอ้โห สาดยาวหูน้ำหนักได้โอ้โหตรงนี้แต่ยังเข้าทางอยู่ยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหครับตรงตัวครับเกือบ ติดทางสุรินทร์ TTS ยังได้ครับ เอาไปเสียบอลให้ทางสุรินทร์ช่วยกันได้ครับล็อกซ้ายไปมาครับตัวสุดท้ายยังช่วยมาดีครับบอลยังไม่ออกครับเอาบอลลงอยู่แย่งกันกลางสนาม เอาบอลลงได้ไหมเบียดแย่งกันไม่มีตัวจ่ายดึงกลับหลังก่อน เอาโดนบีบไปแล้วครับสองตัวเล่นยังไงเอาตัวใหญ่หมายเลข10จับหนามยังเอาตัวเองรอดครับ จะแทงก็ไม่ได้แต่ว่ายังมีตัวเติมไหมเอาลดจังหวะนี้ ตัดเข้าในตัวใหญ่ม้วนเลยไหมจังหวะจิ้มนิดเดียวแม่ครับ ความ สาดยาวมากลางสนามเอ้าหลุดไปแล้วตัวใหญ่ด้วยครับใหญ่กับใหญ่สู้กันเบียดหมายเลข10ของทางสระแก้วของบอลอยู่แล้วเข้าขวาได้ไหมแต่ยังขุกขิกกันอยู่กลางสนาม ช่วยกันดีครับเอ้าเข้าทางของทางสระแก้วลูกนี้ขุกขิกกันอยู่เข้าขวาแม่ครับจังหวะบอลมันไม่ได้ครับ อย่างกลางสนามสุรินทร์ TTS ข้ามฟากมาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่ายังช่วยกันมาได้ครับตัวสุดท้ายใหญ่ก็ใหญ่โฉสองลูกมุมออกมาได้ครับจังหวะนี้ครับ ยังลอยหนึ่งจังหวะยังช่วยกันได้ครับลูกนี้พยายามกระโดดเรียบร้อยครับทำได้ครับ เป็นความ สุรินทร์ TTS ช่วยกันได้ครับเอ้ายังกลางสนาม ข้ามฟากไปฝั่งซ้ายหมายเลข10ครับดูเพื่อนตัดไปซ้ายอีกหนึ่งจังหวะวิ่งแข่งยังผ่านไปอีกตัวหนึ่งไหม ตัวสุด ได้อยู่บอลยังไม่ออกครับเบียดแข่งกันชนะไหมลูกนี้เอ้าผ่านไปแล้วหนึ่งตัดเข้าขวามองหาเพื่อนตัวจ่ายไม่มีครับตัดกลับหลังคืน ฝั่งซ้าย ถ่ายบอลไปยังได้อยู่มองหาตัวจ่ายหมายเลข5ทำทางไปแล้วแต่ว่ายังไม่จ่ายครับดวลไปฝั่งซ้ายตัดเข้าในครับลูกนี้โดนสกัดออกหลังเป็นลูกเตะมาแล้วเข้าขวาจะยิงก็โดนฉลับเมื่อกี้ปล่อย ได้ไหมถ่ายบอลมาฝั่งขวาหมายเลข9พยายามเลี้ยงกินตัวไปหนึ่งไม่พ้นครับมีตัว ฝากไปข้างหน้าถึงเพื่อนบอลลอยอยู่มงไปถึงเพื่อนไหมลูกนี้ไม่ได้ครับ ได้ฝั่งขวาหมายเลข18ง้างเท้ายิงแล้วลูกนี้เต็มข้อเรียบร้อยครับ โอ้โหครับขึ้นนำไปเรียบร้อยครับ ใส่น้ำหนักวางเท้าดีด้วยครับลูกนี้โอ้โหครับ ดีครับผู้รับทางไว้ทำชิงกันหมายเลข18ล็อกตัดเข้าในมีเพื่อนเติมไหม กลางสนามยังได้อยู่เป็นทาง TTS ง้างเท้ายิงไม่มีอะไรครับ ตัดมาภาพที่สนามกันต่อทักทายครับไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ จ่ายตัดกับหลังข้ามฟากมาฝั่งขวาหมายเลข5ดึงบอลมีเพื่อนจ่ายไหมไม่มีจ่ายตัดกลางสนามเล่นบอลกันสั้นๆหมายเลข10บอลพลิกสายจ่ายไม่ได้ครับตัดกับหลังเอาเป็นทางสระแก้วดักได้ถึงไหมจังหวะนี้ ขวา สุรินทร์ TTS ช่วยกันดีครับหลุดไหมจังหวะนี้มาครับจังหวะสุดท้าย ครับ มันมาเข้าทางหน้ากรอบเกโต้ตัวเองยัง ไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ยังได้บอลอยู่ครับทางสุรินทร์ TTS เอาล็อกเข้าซ้าย เข้าขวาฝากบอลให้เพื่อนก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ายังช่วยกันมาได้ครับ กลางสนามหมายเลข5เล่นสั้นงอเพื่อนตัวเติมตัวหนึ่งตำแหน่งนี้ตัดเข้าในแม่ยังมีตัวสุดท้ายอยู่ลูกนี้ชนเสางานจะได้ไหมแม่ครับ ยังอยู่ครับ ออกมาข้างนอกแล้วได้กับหลังคืนไปเลยครับอยู่หนึ่งจังหวะแล้ว ยังมันอยู่เสียบอลกันหาบอลไม่เจอเอาหมายเลข10ง้างเท้าซ้ายมีเพื่อนทำทางไปฝั่งขวาตัดเข้าในแม่ครับจังหวะ ขวาง้างเท้ายิงเต็มข้อเลยแม่ครับไม่ตรงกรอบครับ ครับทางสุรินทร์ TTS ครับไม่มีอะไรครับบอลกรรมการให้เล่นต่อไปครับ ถึงเข้าขวาลูกนี้คุกคิกกันอยู่กลางสนามเป็นทาง13ได้ครับข้ามฟากไหม เข้าขวามองหาเพื่อนก็ไม่ได้ครับช่วยกันได้ครับแต่แกพยายามที่จะโต้กลับเร็วกลางสนามล็อกเข้าขวาไปเสียจังหวะหนึ่งครับ เอ้าแกยังเป็นทางสุรินทร์ทีดักได้ครับ15จับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ทันไปจังหวะนี้ไม่ได้ครับ โดนหลอกไปหนึ่งจังหวะครับมีเพื่อนเติมฝั่งขวากลางสนามยังมีตัวเติมอยู่ล็อกเข้าขวาข้ามฟากไหมยังไม่แม่นพอครับ เล่นกันสั้นทางสระแก้วดักไปฝั่งซ้าย เล่นกันสั้นๆครับลูกนี้ตัดเข้าในมีเพื่อนไหมไม่มีหมายเลขที่ตัดเข้าในมีเพื่อนทำทางไหมก็โดนบล็อกอยู่ครับ บอลยังไม่ออกฝั่งซ้าย16ได้ล็อกเข้าขวาจับยาวไปนิดนึงแต่ว่ายังแยกกันอยู่เอาแต่ยังได้ครับมีเพื่อนทำทางไปฝั่งซ้ายไม่จ่ายล็อกเข้าขวาครับ หมายเลข10ก็ยังขุกขิกกันอยู่ล็อกเข้าซ้ายครับยังโดนแย่งกันได้ตัดเข้าในมีไหม ยังซ้ายโดนกำแพงเต็มไปหมดครับจังหวะนี้ หมายเลข9จับยาวไปอีกโดนปั๊มไปอีกครับ บอลไม่มีอะไรเอากลางสนาม26ได้ครับทางสระแก้วพยายามที่จะโต้กลับครับเดียวเดียวไหวไหมยังได้อยู่เสียบอลให้ทาง เอาสระแก้วได้อยู่ครับ ง่ายๆใช่ครับจังหวะนี้มองหาตัวจ่ายเล่นสั้นกัน16ล็อกไม่หนึ่งจังหวะ ตัดเข้าในหรือเปล่าฝั่งซ้ายมีเพื่อนเติมไหมแต่ยังไม่จ่ายครับล็อกเข้าขวาเฉยเลยง้างเท้ายิงเลยหรือเปล่าแม่ครับน้ำจับบอลเล่นกันง่ายๆครับฝั่งขวา13จับบอลไม่ดีเท่าไหร่ล็อกได้ยังเข้าทางครับ ขวาหมายเลข9พยายามที่จะ ลำเลียงบอลสั้นๆเอ้าลูกนี้จังหวะถึงไหมตัวสุดท้ายล็อกเข้าซ้ายแม่ครับสุดท้ายง้างเท้าหมายเลข5ไม่ได้ครับติดบล็อกจะยิงอีกเข้าขวายิงซ้ายเข้าขวาล็อกเข้าขวาได้ไหมจังหวะนี้พี่ศรีเหลี่ยมเฉยเลยครับ3เอ้าเขาไปใหม่ครับบอลข้ามฟ้าไปฝั่งขวาจับช้าไปจังหวะหนึ่งครับ แต่ยังได้บอลอยู่ครับมองหาเพื่อนตัวจ่ายกลางสนามมีอยู่หมายเลข10ง้างเท้ายิงก็ยังติดบล็อกอยู่ยิงอีกจังหวะหนึ่งบอลลอยก็ไม่มีอะไรครับ มองเพื่อนตัวจ่ายข้ามฟ้าไปฝั่งขวา ยังต่อบอลกันได้ข้ามฟ้ามาฝั่งซ้ายให้16 16ล็อกเข้าขวาหนึ่งจังหวะง้างเท้ายิงลูกนี้จังหวะฉลับชนเสายังไม่เข้าครับง้างเท้ายิงอีกไม่ได้ครับแม่ซ้ายไหมลูกนี้ยังมีอยู่ครับ เอาจับบอลยาวไปนิดนึงครับ ทางสระแก้วเล่นเร็วเหมือนกันครับแต่ว่าก็มันยังไม่ดีเท่าพอ ไปฝั่งขวาล็อกเข้าขวาลูกนี้จะง้างเลยหรือเปล่าครับจ่ายไปข้างหน้าแม่ครับน้ำหนักลูกนี้จ่ายบอลไม่แรงดีไม่พอครับเอาลูกนี้พยายามที่จะโต้กลับเร็วเหมือนกันครับแต่ว่าทางสุรินทร์ทีเอสครับล็อกเข้าขวา เล่นเร็วได้ไหมลูกนี้ยังได้อยู่ครับเอาคุกคิกกลางสนามเป็นทางสระแก้วดักได้พยายามที่จะเล่นเร็วเหมือนกันทันไหมลูกนี้ไปล็อกเข้ากลางสนามเอาหมายเลข10พยายามเล่นกินตัวตัดเข้าในลูกนี้ล็อกซ้ายเข้าขวาง้างไม่ได้ครับแม่ครับ จังหวะนี้ครับจับบอลยาวไปอีกตัดเข้ากลางยังได้ไหมล็อกเข้าขวาอีกยังซ้ายจิ้มเลยหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหครับ ต้องเน้นๆแล้วครับจังหวะแบบนี้ครับ ดันขึ้นมาแล้วครับ ตัวจีดด้วยโยนมาเสาสองลูกเดียวฉลับลูกนี้ง้างเท้าโดนไหมมันยังไม่ได้ครับ แต่ยังเข้าทางอยู่ทางกลับหลังคืน สุรินทร์ทีเดครับเล่นกันสั้นๆครับง้างเท้าเตะไม่ดีเท่าไหร่ครับเอ้าลูกนี้ถึงไหมลูกนี้บังหนึ่งตอกทดไปเอ้ายังสวยครับ 2-1 ผ่านไหมลูกนี้จังหวะนี้จะเล่นเดี่ยวเลยหรือเปล่าเพื่อทำทางไปไม่ผ่านครับ ครับพยายามโต้กลับเหมือนกันครับสุรินทร์ล็อกเข้าขวาลูกนี้หลุดไปแล้วครับมีเพื่อนไหมเติมจังหวะหนึ่งตัดเข้าในเลยหรือเปล่ายิงเองครับแม่ครับกันครับทางสระแก้วครับ ไม่มีผลแล้วครับสกอร์ถ้าเป็นแบบนี้ครับกลับมาที่สนามกันต่อครับฝั่งขวาเลี้ยงกินตัวได้ไหมไม่ได้ครับไปเสียเหลี่ยมไม่ทางสระแก้วครับตัวใหญ่ ดึงบอลช้าไปหนึ่งจังหวะครับ ตัดกลับหลังตรงนี้โดนบีบเร็วแหมจังหวะนี้ข้ามฟากมาแล้วเดียวเดียวทันไหมยังทันไหมบอลยังไม่ลูกนี้จังหวะยังได้ครับเข้าทางของสระแก้วอยู่ครับ หาตัวเติมกลางสนามลูกนี้จิ้มไปก็ยังไม่ เอาตัวเองไม่รอดก็เอาแต่ยังช่วยกันได้ฝั่งขวาตัวใหญ่เข้ามาเบียดได้ครับจังหวะนี้ครับ ยอมครับ ส่วนในทางสุรินทร์ TTS ครับเข้ารอบไปแล้วครับแต่ต้องการที่หนึ่งในสายให้ชัวร์ครับ ทีนี้ไปถึงไหมลูกนี้เอาเข้าขวาเตะมาเลียบอย่างนี้เล่นจังหวะนี้ไม่ได้ครับแม่ครับ6ไม่มีตัวจ่ายครับดึงบอลช้าอยู่ ล็อกเข้าขวาตัวใหญ่ทางสระแก้ว มองบอลแล้วตัดไปได้18จับบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับสุรินทร์ TTS ดักได้เข้าขวาไปเสียบอลในทางสระแก้วอยู่ดีครับ กลางสนามหลอกไปหนึ่งจังหวะถึงเพื่อนไหมชนะรวดครับ เอาชนะทางสระแก้วไปได้ครับ3-1ครับการันตีที่1ในสายครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ ยังไม่แพ้ใครเลยครับ